สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผม วันนี้ก็รื้อของแล้วก็ได้เจออีเมลเก่าๆนะครับที่ลูกทัวร์ชาวไต้หวันนะครับส่งมาหาผมแล้วก็ให้ผมอะช่วยไปเช่าพระให้เขานะครับ เมื่อปีเท่าไหร่เนี่ยสองพัน ปีสองพัน สองพัน ปีนี้มันปีสองพันยี่สิบสี่โอ้โหยี่ผ่านมายี่สิบสี่ปีแล้ว <laughs> เอ๊ะเป็นเอกสารเก่าที่เก็บเอาไว้นะครับ ก็ไม่แพงนะซื้อของตอนนั้นโอ้ลูกค้าอยากได้ก็มีสมเด็จเก้าชั้นวัดปราสาท สวัสดีครับท่านจุกหลานอาชัยสวัสดีครับ แล้วก็มีปกโพหลวงพ่อนาควัดระฆัง หลวงปู่นาควัดระฆังโอ้เฮ้ย ต่างชาติเขารู้จักนะ ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเลยนะ ว่ามีพระอะไรยังไงบ้าง แต่ลูกทัวร์นะคนคนไต้หวันเนี่ยเขาเขารู้ เออ มันก็สนุกดีนะ แล้วก็เนี่ย ผมก็รื้อของก็เจอ นี่ พระอะไรเอ่ย นี่พระสายใต้นะครับ แล้วก็องค์นี้ด้วยอ่านะอ่ะโอ้สนุกสนุกเอ่อแล้วนี่สำคัญสำคัญอะไรสำคัญคือ เหรียญเก๊กับเหรียญแท้ เออเออเหรียญเก๊กับเหรียญแท้เหรียญเก๊กับเหรียญแท้ เอ้ย ดูยังไงฮะเออ สนุกสนุก อืม Khn phạn หนึ่งห้า โอ้โห เนื้อ เนื้อเนี่ยจำให้ได้เลย เนื้อเนี่ย เออมันมันเป็นสูตรเนื้อของเขาอะนะ ส่วนคนที่บอกว่า โอ้ย คือศึกษามาแบบไหนก็เก็บเล่นหาแบบนั้นนะ เพราะว่าถ้า อ่าท่านณัฐพลบอกว่าวัดสวนขันกับวัดดอนยายหอม แล้วนี่นี่นี่อ่ เนื้อออกเป็นสำริดเลยนะหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่ม นะครับพิมพ์ว่าหลวงพ่อแช่ม อืม อันนี้ ก้นอุ อ่านี่หลวงพ่อคล้ายใช่ไหมอ่าเพราะว่า มีชื่อบอกอยู่ว่าหลวงพ่อคล้ายแล้วก็อุนี่เป็นแบบนี้ นี่ มีเป็นช่อหล่อ เนี่ย พวกนี้เป็นก่อน สองพันห้าร้อย ใช่ไหมใช่ไหมพอเรารู้แล้ว เราสบายใจอะว่าพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ไม่เก๋หรอก นะ แต่ พระที่ กระบวนการผลิตแล้วก็ที่น่าห่วงก็คือว่าเป็น อย่างเนี้ยพระที่สร้างหลัง สองพันห้าร้อย อ่ะโดยเฉพาะช่วงที่มันมันมันมีความต้องการอ่ะมีกระแสนิยม อ่าพวก กระแสนิยมมันเริ่มเกิดขึ้นตอนที่ว่าพระขายได้ใช่ไหมพอมีสมาคมแล้วมีมีค่านิยมเล่นหาอย่างช่วง สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆนั้น เจ้าคุณนอเนี่ยดังมากๆเลย นะพระหลวงเจ้า เจ้าคุณนอแล้วก็วัดเทพศิรินทร์ แล้วหลวงปู่โต๊ะอ่าหลวงปู่โต๊ะนี่ก็ดังนะครับ หลวงพ่ออุตตมะผมไม่รู้จักแต่ว่าเขาบอกว่าดัง นะเออ หลายๆคนเนี่ยก็ ก็ คือ เท่าที่จำความได้นะ พระที่ดังที่ผมรู้จักก็คือ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ขาวอนาลโย แล้วก็ อะไรนะ หลวงพ่อแพรพิกุลทองอย่างเงี้ยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอย่างเงี้ย คือเราเราจะรู้อ่ะแต่แต่เราไม่รู้ว่าเป็นลูกศิษย์อะไรยังไงกับใครอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ท่านมา มา เรียกว่าอะไรมาเทศสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาอยู่ ที่ ถนนพหลโยธินอ่ะซอยสายลมอ่ะ ใช่ไหมอยู่บ่อยๆแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มที่ศรัทธาการฝึก ฝึก วิปัสสนาใช่ไหมเออก็ก็ไปฝึกมโนมยินทิที่นั่น นะก็เลยเลยพอจะรู้จัก แล้วก็ เจ้าคุณนอ เจ้าคุณนอเนี่ยโอ้โหคือสมัยเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆเนี่ย ถ้าไม่รู้จักเจ้าคุณนอเนี่ยแบบ เนาะเออเพราะว่า เชื่อว่านะ เด็กคนในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จัก แต่พอมาเนี่ย พอมายุคหลังเรา เรา ไม่ได้สนใจไง เมื่อเราไม่ได้สนใจเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้อะไรเราไม่เชื่อ เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะใช่ไหม เราไม่แขวนพระ คือตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่า เนี่ย แม่เขาให้แขวนแบบนี้ แม่แขวนแบบนี้ เม็ดแตง แล้วก็มีเชือกเชือกล่มเป็นเชือกสายสิญจน์ นะผูกคอ อืม ก็นั่นแหละ แล้วพอโตมาโตมา ไปโรงเรียน ไม่เห็นเพื่อนใส่ เพื่อนเพื่อนไม่มีใครใส่พระก็เลย อาย ไม่แขวน เนาะอืม แล้วเวลาไปทำงานเหมือนกันไปทำงานก็ ไม่มีคนแขวนพระนะ แต่ก็จะมีพวกเบล นะพวกพนักงานยกกระเป๋าอะไรเนี่ยพวกนี้เขาก็เวลามีพระมาเขาก็จะเอาไป นั่งส่องกับพวก security นะเราก็ไปนั่งนั่นกันเออ เราก็สนใจตรงนั้นที่จะเข้าไป ไปหาไปไปนั่งชมไปนั่งฟังเขาคุยอะไรกัน จบจนกระทั่ง ไป ไปอบรมมัคคุเทศก์ ได้เป็นมัคคุเทศก์แล้วก็ นะก็ทำงานได้ท่องเที่ยวเนาะเดินทางทั่วไทย แล้วสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกได้เจอกับนักท่องเที่ยวชาว ไต้หวัน อ่าแล้วพอนั่นเสร็จเขาก็ ให้เราอ่ะช่วยหาพระเครื่องให้ ก็ นี่เรามาดูกันว่าเมื่อปี สองพัน นะครับก็เท่ากับปีเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ใช่ไหมอืม นี่มาดูกัน สวัสดีครับท่านสุมิตรท่านธารเทพท่านปอนนะครับ นี่ นะ เขาบอกว่า ตอนนั้นน่ะเมื่อปี สองพัน นะ โอนมาให้หกร้อยเจ็ดสิบแปดเหรียญนะ เออซื้อพระมา สองหมื่น เนี่ย จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดชิ้นนะครับอ่า อ่าฮะ นี่ Dear Mister Niran, I got your letter already and checklist form item. May I don't mark them clearly, so I'm collecting. อ่า นะ อ่าแล้ว ปึ๊บ คือตอนนั้นเนี่ยบอกตรงๆว่า ดูพระไม่เป็น ก็ เขาจะมีแคตตาล็อกส่งมา เนี่ยนี่เป็นรายชื่อหนังเนี่ยจากหนังสือพระ เราก็ไปตามที่อะไรที่เขาให้เช่าพวกดัชนีพระหรือว่าพวกอะไรแถวห้วยขวางอะเนาะเออการันตีพระอะแล้วไปเนี่ย เห็นไหมว่า พระที่ที่เขาต้องการเนี่ยนะ สมเด็จเก้าชั้นวัดปราสาทพระผงปกโพหลวงพ่อนาคเนี่ยหนังหลังเสือหลวงพ่อคงวัดสับวัดอะไรวังสับปะรด หลวงพ่อยึดโอ้โหมีประหลัดขิกหลวงพ่อยึดด้วยวัดหนองจอก อ่าสาริกาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ผงปิดตาหลวงปู่ทิมวัดพระขาว เห็นไหม เนี่ย เมื่อยี่สิบ ใช่ไหมยี่สิบปี มีเต่าโบราณด้วยเต่าหล่อโบราณรุ่นหนึ่งหลวงปู่หลิว และเต่าเงินหลวงปู่หลิววัดใต้ไร่แตงทอง อืม บางขุนพรหมปีสามหนึ่งสามหนึ่งหลวงพ่อกวยหลังศิวลี อ่าเนี่ย แล้วพระราคา องค์ละ เนี่ย สมเด็จเก้าชั้นวัดปราสาทปีศูนย์หกเนื้อขาวองค์ละสามร้อย ปกโพหลวงพ่อหลวงปู่นาควัดระฆังสามร้อย นะครับหนังเสือหลวงพ่อคง วังสับปะรดสองร้อยหลวงปู่ประหลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน ดอกละสามร้อยเนี่ยสามร้อยสามร้อยสามร้อยหมดเลย สองร้อยสามร้อยองค์ละร้อยก็มีร้อยเนี่ยขุนแผนพายโข่งพิมพ์เล็กอืม เต่าหล่อโบราณ อันนี้เต่าหล่อโบราณรุ่นหนึ่งหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง เก้าร้อยบาท แล้วก็เต่าเงินหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองห้าร้อยบาทนะฮะบางขุนพรหมปี สามหนึ่งสังคติสี่ร้อย ปีสามหนึ่งปกโพสี่ร้อย อืมตะกรุดมังกรคู่สายมงคลสี่ร้อยแปดสิบ ปิดตาบางแซะเนื้อผงเก่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็นี่ มีตะกรุดผงสมปรารถนาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอืม มีกิจสำริดพรหมคุณด้ามงา ปอกงิ้วโอ้กิจนี้ดอกไอ้ด้ามละพันสอง มีเสื้อยันด้วยเห็นไหมโอ้โหเนี่ย คือคนต่างชาติเนี่ยเขาเขารู้จักมาก่อนเราอีก นี่แสดงว่า เขาเขาให้ผมมาช่วยหาให้หาของให้เขาแล้วเขาก็ไปแบ่ง ไปไปแบ่งให้กับ เพื่อนๆเขาอะเนาะ เออแต่เขาเป็นคนที่ศึกษาพอสมควรไงเขาก็เลยรู้ว่ามีอะไรเป็นยังไงมีกุมารดูดโลกด้วยนะ เอ่อหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาเพชรบุรี หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ฝังเพชรหน้าทั่ง อืม หลวงปู่มีมารวิชัยเนี่ย เป็นเงิน เจ็ดร้อยกว่าเหรียญ ว้าว อืมแล้ววันนี้ มานั่งดูเน่เน่เน่ ปิดตาหลวงพ่อทองปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลลอยองค์อย่างเนี้ย เห็นไหม ผมเจอแล้วเมื่อวันนี้เนี่ยผมค้นค้นน่ะเจอ เจอเลยแต่หาไม่หาตอนเนี้ยไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ค้นหาละเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วจะไปเอามาให้ดูเนาะเออค้นเจอละ นี่ ตอนนั้นอะ สองหมื่นสอง นะสองหมื่นสองเมื่อ เมื่อไหร่เอ่ย เมื่อปีสี่หนึ่ง เห็นนะ อ่า หนังสือเนี้ยกรกฎาปีสี่หนึ่ง โอ้โห สุดยอด เห็นไหม